เด่น เดือนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่าขอบพระคุณคุณพี่ครับ ยายชาทำหน้าสองคน
โอ้ยไม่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 
อีมอยรับรางวัลด้วย
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา
ค่ะ
จันจ้าขอข้าวขอแกงไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
ร้องเฮียแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ยมาดิมาดิมามามาเอ้ย
ได้เลยเอาไปเลย
เอ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ย
มึงเรียกเครื่องบินมารับมึงหรืองามไส้
เสียงมันสูงเสียงมันสูง
หันหน้ามาคุยกันดีๆดีกว่า
เอา เอาอีกโอ้ย เอาเอาเอา เอา น่ารักจัง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นไร
คันคันคันหันหน้าคุย
ฮะ
คันไม่รู้ไปโดนหมามุ้ยที่ไหน
คันคันเหรอ
คันดิคัน
โอ้ ตายแล้ว อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหันหน้าไปให้พี่ดูก็แล้วกัน
หันมาปะหน้ากัน
แต่ว่า พี่อย่าวิ่งหนีนะ
พี่จะหนีทำไมล่ะพี่อยากเห็น
อ้าวเพราะหนูสวยมากตะลึงมึงเพลิด
เดี๋ยวหันมาปุ๊บพี่จูบปากปั๊บเลย
โอ้ยสวยจะพึง
นั่นดิ
อ่ะ หนึ่ง สอง
สอง
อุ้ย เอีย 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 เป็นไง